อันนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ห้องเรา 608 มาพร้อมกับถุงอาหารทิ้งไว้ถุงนึง เรามาชม room tour นะคะ อันนี้เข้ามา น้ำมีให้แล้ว1แพ็คใหญ่ๆ แล้วก็อาหาร มีให้เลยเนี่ย เพราะว่ามาถึงนี่ก็4 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ Caesar salad โอเค น่าจะเป็น turkey หรือ chicken นะคะเป็น corn หรือ chicken teriyaki ข้าวแล้วก็ข้าวโพด ขนมเป็นช็อกโกแลตมูส โอเค มีอะไรให้บ้าง ทีวี มี เครื่องทำกาแฟ โกโก้กาแฟทั้งหลาย มีไมโครเวฟ ให้ใช้ มีผ้าลินินให้เปลี่ยน สมเป็นดิสนีย์สไตล์มากเลย แล้วก็ นี่นะคะ ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องมาเลยนะเอาใหม่ มีห้องน้ำ สภาพยับเยินมาก เดินทาง1วัน อันนี้ก็ผ้าขนหนู ให้เปลี่ยน hand dryer อันนี้ห้องน้ำอีกฝั่งฝั่งเปลี่ยน มีอ่างอาบน้ำ แชมพูสบู่เตรียมพร้อม เหมือนห้องน่าจะ renovate ใหม่อยู่นะ มีเตียง queen bed 2เตียง แล้วก็มีทีวีอีก ส่วนในตู้เสื้อผ้า มีเตารีด แล้วก็มี ตู้รีดผ้า อะไร หมอน spare ไม้แขวนเสื้อมีให้หมด ก็ประมาณนี้นะคะ มาถึงแล้วก็นะ อันนี้บรรยากาศจากหน้าต่างห้องพักนะคะ เมื่อคืนมาดึกไปหน่อยก็เลยไม่เห็น CVS นั่นคือร้านขายยานะคะ แล้วก็ตรงนั้นเป็น 7-Eleven รถเยอะอยู่นะ มื้อเช้าของวันที่กักตัววันที่2นะคะ มีข้าวมาส่ง จริงๆให้น้ำมาแล้วนะแพ็คหนึ่ง แต่ก็ยังมีแบบให้น้ำมาอีก2ขวด Orange juice Tropicana ช้อนส้อม 2ลูก โอเค เป็น blueberry muffin นะคะ แล้วก็ อันนี้มื้อเช้าเป็น แพนเค้ก oatmeal pancake turkey bacon แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมื้อกลางวันเนาะ roast beef oh so cool เราชอบ roast beef มาก อร่อย ในกล่อง lunch box เป็นอะไรที่ทำง่ายๆ มี chips เหมือนเดิม apple cookies cookie every day เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แซนด์วิช เดี๋ยวรอกลางวันแล้วเดี๋ยวอุ่นกินอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงด้วย อันนี้ให้ดูนะคะ เหมือนลูกไหนบ้านเราเนาะแบบฉ่ำมาก แล้วก็เมื่อกี้ที่บอก roast beef and provolone on brioche เป็นเนื้อ provolone คือชื่อชีสนะคะ เป็นชีสสีขาว อันนี้เมื่อกี้ไปเอาเข้าไปไมโครเวฟมา ส่วน brioche เป็นชื่อขนมปังนิ่มๆ ก็จะติดมา ลองทานแล้วค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ มาฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอ 15 นาทีให้วัคซีนทำงานเนาะ แล้วก็เดี๋ยว รอดูขึ้น 1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนตอนนี้แขนก็เริ่มปวดหน่วงๆ หลายๆคนที่ฉีดวัคซีนมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็บอกว่า กลางคืน แล้วก็วันรุ่งขึ้นสักประมาณวันสองวันเนี่ย ก็จะแบบมีความรู้สึกว่าแบบง่วงนอนโทรมซึมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะเป็นยังไง
ของเรานะคะ วันนี้ ขนมก็เลย pecan pie Caesar salad again แล้วก็ grilled chicken with barbecue sauce over the white rice steamed green bean.
วันนี้ซีซ่าสลัดเราไม่กินน้ำสลัดซีซ่านะคะ เป็นนี่เราหิ้วมาด้วย ที่กระเป๋าหนักๆไม่ใช่อะไรหรอกนะ ตุนเสบียง อันนี้ก็อย่างที่บอก chicken barbecue sauce กับข้าว อันนี้ไปอุ่นมาละ กินข้าวกันค่ะ อัปเดตอาการหลังจากฉีดวัคซีนมาแล้ว 7 ชั่วโมงนะคะ ก็อย่างที่ พี่ๆหลายคนบอกมาว่าแบบง่วง ง่วงจริงๆ ไม่รู้ง่วงจาก jet lag หรือไม่รู้ง่วงจากวัคซีนกันแน่นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ตื่นก่อนไปฉีดวัคซีนก็ตื่นเช้ามาก 7 โมง หาวิธีเข้า hub ของตัวเองนะคะ ไว้ทำ survey ของพนักงาน
แล้วก็ตื่นยาวๆเลยยันฉีดวัคซีน แล้วก็หลับยาวๆเลยเหมือนกันตั้งแต่ 5 โมงเย็น อันนี้ก็ 2 ทุ่มหน่อยๆ เดี๋ยวยังไงส้มจะคอยอัปเดตอาการอยู่เรื่อยๆเนาะว่าฉีดวัคซีนแล้วเป็นไงบ้างต้องดูคืนนี้ด้วยว่าแบบโอเคไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็ปกตินะแล้วไง เดี๋ยวติดตามคอยดูในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ